แฟ้มภาพที่เป็นข่าวเรื่องข้าวร้อยสิบเอ็ดกระสอบ
นี่แม่ดอกสามโลนะเนาะร้อยสอบมันก็ต้องสาม
มาถึงบ้าน
มันก็ต้องร้อยสอบเลย
ผู้โพสต์บอกว่ามีคนให้
ลุงว่าส่งหล่อ
มันละประมาณจะยี่แปด
ผู้ที่มีชื่อว่ามีคนให้ไม่ได้ออกมาปฏิเสธแต่ให้
ดูน้าต่ายกำลังเตรียมกล้องแล้วค่ะ น้าต่ายกำลังเตรียมกล้อง
ทีมงานมาปฏิเสธว่าไม่ได้ให้ ทั้งสองท่านนี้พูดไม่ตรงกัน
ยูทูบเบอร์ด้วยได้ขาใหม่ ยูทูบเบอร์มาได้ขากล้องใหม่
ถ้าคนโพสต์พูดตรง ถูกต้องแสดงว่าคนให้นั้นถูก
มาถ่ายกันอยู่เนี่ย
แต่ถ้าผู้โพสต์
จะหยุดก่อนนะยูทูบเบอร์นะ
โกหก เพราะว่าคนให้ไม่ได้ให้
ได้ขาตั้งกล้องใหม่
ก็คือโกหก อย่างไรเสียเรื่องข้าวก็ยังเงียบไป ท่านผู้ชมต้องติดตามกันต่อ อย่าให้ข้าวหายไปในดงเด็กไฟนะคะ
พวกนี้พวกกองเชียร์พวกไม่ทำอะไร
อันนี้ก็ขากล้องใหม่ใหม่เมื่อคืนนี้เลย
ทำงานพวกนี้ไม่ทำอะไรหรอกค่ะแต่กล้อง
<laughs>
สังเกตนะคะถ้าถ่ายคลิปแล้วจะไม่มีการทำการทำงานอะไรนะคะจะมีแต่โทรศัพท์อย่างเดียวค่ะ
อันนี้ก็น้าต่ายนะคะ ช่องน้าต่ายน้าเสริมน้าต่ายแฟมิลี่นะคะ ฝากไปติดตามให้ด้วยนะคะ
ไม่ได้ทำอะไรเลยนะทีนี้มีสองเครื่องเลย
ของน้าแต่ค่ะกับของตัวเอง น้าแต่ไปแบกข้าว
ยายยายจะสีข้าวแล้ววันนี้จะสีข้าวของผู้การไหมจะทำข้าวหลามกันไหม
มายื่งอหย่างนี้ เข้าไปดูข้างในก่อน
เข้าไปดูข้างในดูก่อน
ถ่ายแต่ข้างนอก
คนขยันเนี่ยเขาจะอยู่ข้างนอกข้างในทำเป็นอีก
อุ้ยเขามาแล้ว เดี๋ยวมันสิ อันนั้นบึมโอ้ย
แหมอยากออกกล้องนานนิดหน่อย
ถอยก่อนถอยก่อน
ย้ายเลยเหรอเอาเอาเพิ่มนี้อีกเหรอ
เอาขึ้นถึงอีใดอยู่บ่นี่ มันมีถือแทงน้ำบ่สโลยลงมาเด็ด
เอามาทางนี้มาถึงนี่ก็ได้ออกไปดูข้างในเดี๋ยวเขาให้ลงมันหนักเลย
มันหนักน้ำ
เดี๋ยวพาพอโตก่อนไปพ่อโตไปว่างก่อนเจ้า
มันหนักเลยนะ
อ่ะ
จะเอแล้วนี่
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เก็บรอบนี้ก่อนเนาะ
แจมเข้ามาตามกล้องสำนี้ก็พอแล้ว เกือบค่อยไปใส่แล้ว เจ๊เนาะ
ไม่ได้เวทเมื่อกี้กันนะ เจอรับจ้างเกี่ยวข้าวจ้ะ เข้าเออุ่นงานของเออุ่น เอาอยู่ฮะอันเอฟเป็นสองรถก็ได้เอฟเป็นสองตอนบางเตือทันใด เอาไม้เอาไม้มาเชื่ออีไว้ตารางก็ได้
พ่อชมพู่นะคะ
เอาข้าวก็อัน
จ้างพ่อชมพู่ไปดันดินนะคะ
แม่ก็เอาข้าวมาให้เขา
เดี๋ยว
แต่ไม่พาข้าวข้าวเอาน้ำมันกับข้าวมาเอ็ดมองใบข้าวก่อน
ขนข้าวเข้าบ้านเสร็จ เดี๋ยว มาคุย กับลูกค้า
ฮะ น้ำมัน
มันมันจะจ้างที่พอ
น้ำมันเรา
หากชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ขนข้าวกันต่อไป ได้กินกันทั้งตำบล
สุโม